ครับมะม่วงเต็มไปหมดเลย สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนออุปกรณ์ เพิ่มเติมนะครับสำหรับการปอกมะม่วงนะครับก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นการขูดเนื้อมะม่วงออกมาให้สวยๆนะครับก็คือขูด <laughs> เดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ดูอุปกรณ์ก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงครับนี่ก็คือหน้าตาของมันครับ เดี๋ยวผมหมุน ให้ดูนิดนึงครับก็คือตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับสำหรับขูดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้กันยังไงนะครับ เริ่มก่อนผมต้องปอกมะม่วงก่อนผมใช้ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วเป็นเครื่องปอกมะม่วงนะครับทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดลงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้มะม่วงออกมา ก็จะได้มะม่วงออกมาแล้วครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เนี่ยผมจะขูดเนื้อมันออกมานะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกไปก่อน นะครับผมต้องการขูดเนื้อตัวนี้ออกมาผมก็ทำไงครับเอาตัวนี้กดลงไปครับ แล้วก็ ลูดลงไปกดให้มันลึกๆนะครับ แล้วก็ดึง ออกมามันก็จะเป็น เนื้อมะม่วงออกมาอย่างเดียว นะครับคราวนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวมะม่วงแล้วว่า จะเป็น อย่างไร <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นเนื้อมะม่วง ประมาณนี้นะครับ เราสามารถเอาไปทำมะม่วง ตากได้เลยนะครับนี่เนื้อมะม่วง เรียบร้อย1อันนะครับ ใช้งานง่ายๆเดี๋ยวผมทำเพิ่มอีกอันหนึ่ง นะครับทำให้ดูใหม่ นี่ครับ จะ อย่างนี้ก็จะง่ายในการสมมุติว่าคนทำ ผลไม้ปั่นหรือเป็น นะครับอุ้ย หลุดออกมา เรียบร้อยครับเห็นไหมครับมะม่วงเต็มไปหมดเลยนะครับก็วันนี้นะครับนำเสนอการปลูกปอกมะม่วงแล้วก็ นะครับ ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ครับ นี่ครับใช้งานง่ายก็สวัสดีครับ